นี่สวัสดีครับพี่น้องครับ นี้เดินทางมา ถึงสถานที่แสดงหม้องนี้แล้วครับนี่ สนามข้างวัดโป่งสะเก็ดนอก ครับ อำเภอศรีราชา
ขามาก็ไอ้ วัดมาแล้วก็มายูเทิร์น
อยู่ห่างจากวัดน่าจะประมาณ2 กิโลมั้งเนาะ ถึงไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
อยู่ใกล้เองเหรอ เอาเหรอ
แต่เราต้องไปยูเทิร์นเนี่ยพอยูเทิร์นตรงนั้นมันเป็น
โอ้ประมาณ แต่มันอยู่เทิร์นมันไกลหน่อย
ประมาณกิโลหนึ่งแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา
ถ้ารถมาเส้นนู้นมันต้องไปยูเทิร์นมันดีผ่านพอดี
ติดถนน331
ไม่มีน้ำอ่ะ
ตลาดนัดคลองถมโอ้ยพุ่นนะสนามสถานที่พุ่นนะพี่น้องครับ สุดยอดเลย งานมาฮอดแล้ว9 โมงเด้อ9 โมงเขามา4 โมงจุด
เอามาเดียวครับ แต่ตอนนี้เลยครับรถมันสวนมาพอดีเลยผมถามเขา
เปียดเสาใส่
โอ้ยจีบีพามานี่เนี่ยหัวนอกจังสิเลย หัวนอกจังสิ
โอ้
รถมอเตอร์ไซค์สวนทาง
ทางมันเล็กด้วย GPS พามาไงไม่รู้
นี่บ่
ครับ ไปเดียวแหละ
ไม่ยังดอก
ซัมโบเบก็มอเตอร์ไซค์ตุ้ม
เฮ้ยทางมันโค้งพอดีเลย
ว่าแต่อย่าไปตำเขา
พอมาตำหรอก แค่บอกไว้ก่อนนะ
ไอ้นอนไปทีมงานนะ
ฮะ
มื้อนี้ฮอดตี 4นอนเต็มที่แล้วเด้อกลางหานแล้ว คนไหวหาคนยาง หล่อน้ำเบิ่งหมอลำเสืออยู่
บุญร่วม โอ้ยผมรับตั้งแต่บูได้
เห็น 6 7 8คนมืออยู่สมุทรสาคร
วันเสาร์ รับอย่างเดียวเหรอผมนะ ผมนอนไล่ให้นอนอย่างเดียวเลย
โซเฟอร์ก็ต้องพักผ่อนต้อง
ครับ
นอนตัวโซเฟอร์
ไม่แล้ว นอนอย่างเดียวเลย
เขาสิบ่ร้องเรียนอยู่ซุ่ม พักอยู่นี่
อยากอยู่เด้อเรือซุ่มนี่ก็สิว่าเบิ่งเบิด
แต่ว่ามันก็มีแต่คนอีสานเขามากๆแล้วหมอลำเลยอยู่ไกลเขา
มันจะเสียนานเดี๋ยวของอยู่ทางด่วน
ว่าสนามนี่ก็ดีเนาะ
ดีกว้างดีกว้าง
แบบไปฝนตกก็บ่เละแหมนี่แหม มัน
แน่นดีเลยดินทราย
เป็นดินทราย ใช่ไหม ส่วนมากจะเป็นดิน เออ
เออพอดีเขาเอาทรายไปน้ำใส่คัน
เออ ดินทราย แต่ว่าดินทางนี้ก็จะเป็นทรายล่ะดินระยอง สาวน้อยเขา
มันจะออกทะเลอะ
สาวน้อยเคยมาเล่นอยู่นี่อยู่เพิ่นบอก
อืม
โอ้ภูเขาแม่พุ่นไหม
สวยงามนะ
คือมีหอดควนบ่มีเฮียนคนอยู่บ่
หมอกหมอก
หมอกในพุ่นน่ะควนออกฮู้พุ่น
หมอก
ควนดินหมอกจังได
ก้อนอยู่ไหน
ควนแล้ว เขาต้ม เขาเจ้าต้มเหลาเทือน
นี่
ต้มเหลาเทือนเขาต้มน้ำสอกเขาจังซี่ล่ะเหลาเทือนน่ะ
เอาย่านี่มันน่ามีพ่อผิด
แล้วคือได้นั่งรถมานำ
ไผ
อย่างเงี้ยก็ถามไปไงตัว
ยายนี่ไหมแม่ฟ้อนนี่ไหม
ดับเครื่องมา
เราคือได้เอา
น้ำบ่ทันมาน้ำบ่มี ฮะ บ่
มันบ่มีสิได้เอาของลงไปเอาอยู่ปั๊ม
หมายถึงว่าน้ำใส่บ่
น้ำใส่
นี่ไปขอนำเพิ่นเบิ่ง
สั่นจะได้เอาของลงไปกรอกอยู่ปั๊มมาไว้
น้ำใส่แม่นบ่ บ่แม่นน้ำกินแม่นบ่
แม่นค่ะ
น้ำกินเฮาสั่งไส
น้ำกินจักแล้วบ่ต้องใส่บัตรนี้
เอาจักถังเด้อสั่งให้ โอ้ผลหมอลำมาเหรอ
มันต้องจังสันเฮาก็ต้องไปซื้อถังแบบนั้นเลย เพราะว่าเฮาสิเอาไว้ใส่คือเก่า
เออ
เพราะว่าสิหนูสิได้ซื้อเพิ่มอีกอยู่ประมาณ4ถัง
บ่ต้องไปเอาอยู่ปั๊มดอกเอาอยู่นี่ขอเพิ่นก็ได้ดอก ขอเปิดน้ำเพิ่นเพิ่น เอาจักบาท
เอาแล้วของน้ำของเขานะคะมันบ่มีน้ำใส่
จังบ้านเหรอ
จังหวะ
กระเทยเขาทางน้ำซ้ายกระเทยพุ่นกระเทยมาแล้วพุ่น
เอามันบ่มีน้ำเฮ็ดได้ไดบัดนี้
2 โมงเขายังไม่ส่ง
2 โมง
เออใกล้แล้วล่ะมันก็เพิ่นกลัวแล้ววะ
7 โมง
เออ
น้ำบ่ ต้องออกไปซื้อน้ำแข็งแล้วสนะน้ำกินน่ะ
แม่น
ต้องออกไปซื้อน้ำกิน
ซื้อยาบอก
ไปก่อน
คนเราเคยหลายคนก็สบายหลายคน ไปซื้อยา
ยาก็บ่ายพุ่นแล้วนี่ไปซื้อ มันคนกินตอนนี้บ่ได้ดอก
แม่
สิง่วง กินแล้วก็นอนจังนอนมื้อแลง ผมว่านั่นไปลองขอหม้องหั้นเบิ่งนั่นนำเพิ่นน่ะบ้าน เช่าน่ะ ไม่รู้จักเราอยู่ดอกติ โอ้พู้นน่ะ มาแต่ไสน้อนี่ โอ้ยบ่ร้อนบ่หนาวอิหยังเลยพู้น เออ ตาหน่ายบ่ พู้นแหล้ว ใช้รถทีมงานสาวน้อยหนึ่งคันครับรถบัส หนึ่งคันแล้วก็ สาวน้อยลำเพลินโชว์ใส่รถบัสสามคันเด้อพี่น้อง เดินทางมาฮอดแล้ว ทีมงานคอนวอยมาถึงหมดแล้วนะครับ เหลือเวที ยังมาไม่ถึง ยังยายพร รถเจ้าอยู่ไส
รถไฟ อยู่อั่นบขส.ขอนแก่น
เพื่อนเก่ามาก
ฝากนี่เด้ พ่อ
บ่
แม่น
มากับเราแต่ที่แรกได้บอก
ไหนบัว
ไปฝากบขส.ขอนแก่น
เอากะไอ้นั่นนี่เอ้ยมือละ90 บาทนี่มื้อเดียว
เอาก็ไปฝากขอนแก่นก็ได้ไปขอนแก่น
เอาก็ไป ไปโดม ไปโดมมันจะนี่ ก็ขี่มามันบ่ล่ะเอาคันขาวไปแหมบ่ได้เอาอีซูซุไปเด้ เอาคันขาวไปแล้วเอา FD ไปแล้วก็ ไปฝากไป ไอ้ที่มีหลังคาน่ะ90 บาทถ้าตากแดดน่ะ50 บาทแต่ฝาก ในหลังคา3 มื้อ
คิดว่ามันสิตกอีกบ่นี่
เพื่อไป
บอกว่าถึงแล้ว
แต่ว่ามื้อคืน มันล่มเนาะ
ล่มครับ
มื้อคืนมันล่มมันล่มทะเลนำมันนะ
ลมพามา
เออ
เดี๋ยวจะถ่ายมาแห้งทั้งลมทั้งฝนพร้อมๆกันมาดิ
แต่ว่านี่ก็ฟ้าแจ้งดีอยู่นี่
แจ้งอยู่ ว่าอึมครึมอึมครึมนี่ว่าแกล้งแน่นี่ว่าแกล้งนะ
ผมก็ขึ้นว่าเอ้า เครื่องคือดับไป
เออ ฝนตกก็ยังคนหลายครับมื้อคืนแต่มื้อนี้อยู่ ศรีราชาครับ ข้างวัดโป่งสะเก็ดนอก จังหวัดชลบุรี อ๋อสำหรับคลิปนี้อามาเดียวไทยเองเด้อพี่น้องนี่ครับ ขอบคุณทุกความรักแรงใจครับแอดมินจักอยู่ขั้นไหนดอกแอดมินผมก็ได้ เออนอนตื่นไปวัว ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับพี่น้องครับ อย่าลืมวันที่ 21 กันยาครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มก็ฟ้าวเข้ากลุ่มครับ 149 นะครับ ศิลปินรับเชิญร่วมสนุกบนเวที ทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ โตเกียวมิวสิก พร้อมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ส่งความม่วนความซื่นให้พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังแรงใจกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ